เพื่อนแม่เจนจะมาเก็บ อันผักแคเพื่อนๆจะไปผัด ใส่กะเพราเพื่อนๆสูตรแต่ละสูตรบ่คือกันเนาะเก็บแล้ว ก็จะเอาตรงขมๆเพิ่นออกเพื่อนๆนี่ เอาขมๆเพิ่นออกนี่เพิ่นก็จะบ่ค่อยขมเพื่อนๆอ่ะแม่เจนก็เก็บไว้แน่ล่ะเพื่อนๆแล้วมาเก็บไปผัดใส่กะเพรา ดอกแคเพื่อนๆดอกแคบานๆนี่ล่ะ เก็บใส่แหละแม่เจนก็จะไปผัดใส่กะเพราเพื่อนๆแม่เจนก็เก็บไว้แน่ล่ะเพื่อนๆเห็นบ่จ้ะสวยงามบ่ มาเพื่อนๆ มาผัดกะเพรา แม่เจนก็ตำพริกใส่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆพริกแล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ อันนี้กระเทียมเพื่อนๆ ใส่ลงไป สิ้นสิ้นสิ้นใส่ลงไปเพื่อนๆ แล้วก็ มันนี่ใบไทยๆที่หลังผักแค่กะเพราใบมะกรูดมะเขือเทศใส่ลงไปพร้อมกันกับข้าวนี้เพื่อนๆสูตรแม่เจนค่ะเพื่อนๆมีอันไหนก็ใส่อันนั้น คนให้เพิ่นเข้ากัน ให้เพิ่นเหลืองๆจะค่อยเอา โอ้แม่เจนจะหยอดน้ำใส่นิดนึง น้ำปูนด้วยจ้ะเพื่อนๆ คนให้เพิ่นเข้ากันเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เจนจะจะปรุงอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆบรรยากาศก็อยู่ตรงหน้าคือเก่าแล้วเพื่อนๆเห็นปะ อยู่ตรงหน้า คือเก่าเพื่อนๆบรรยากาศอยู่ตรงหน้า <laughs> ค่ะอยู่ตรงหน้าคือเก่า แม่เจนขัวเพิ่นสุกแล้วเพื่อนๆนะแม่เจนก็จะปรุงเพื่อนๆแม่เจนก็จะใส่ซอสลงไป อันใดแซ่บก็ใส่ลงไปเพื่อนๆน้ำปลาจ้าน้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปนำ แม่เจนมักหวานนิดนึงนะเพื่อนๆ <laughs> หวานใส่หวานนิดนึง ค่ะแต่แต่มากเพื่อนๆสูตรบ่แม่นสูตรใต้โต้ มักอันใดก็ใส่ลงไป ผงนัวๆใส่ลงไปเพื่อนๆคนให้เพิ่นเข้ากัน เดี๋ยวแม่เจนก็จะเอา ผักแค่ใส่ลงไปเพื่อนๆผักแค่ หอมกูใส่ลงไปเลยเพื่อน แต่ว่าหอมตัวนี้ไว้ใส่ข้างหลังหอมอันนี้กะเพรา ใส่ข้างหลังเนาะค่ะ คนให้เพิ่นเข้ากันเพื่อนๆสูตรแม่เจนมีอันใดก็ใส่อันนั้นแหละเพื่อนๆอยู่ท้องหน้า ใส่ลงไป โอ้ยน้ำเพิ่นจักหน่อย <laughs> ใส่น้ำลงไปในจักหน่อยพอได้สด ได้จานกับข้าวเพื่อนๆ ได้กินกับข้าว มีน้ำในจักหน่อยเดี๋ยวจะได้กินเนาะ แม่เจนก็เอาง่ายๆของแม่เจนนี่แหละเพื่อนๆสูตร แบบแม่เจนมีทงหน้าอยู่ทงหน้ามีหยังก็ใส่ไปอันนั้นแหละเพื่อนๆกินได้คือกันนอกจากเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวแม่เจนจะให้เบิ่งว่าเป็นตาแซ่บบ่จ้ะเพื่อนๆผัดกะเพราใส่ดอกแคของแม่เจนค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่เจนก็ใส่จะใส่กะเพราอีกเพื่อนๆรอใส่กะเพราอีกแป๊บนึง ให้เพิ่น ได้พด อีกแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เจนก็จะใส่ใบกะเพรานะจ๊ะเพื่อนๆ อร่อยอร่อยจ้า ค่ะแม่เจนก็จะกะเพราใส่เพื่อนๆ ใส่แล้วก็จะซีเบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่ ค่ะถ้าซีมแล้วเป็นตาแซ่บก็ป้องได้หรือว่าเสิร์ฟได้เพื่อนๆซีมแบบง่ายๆสไตล์แม่เจน เยี่ยมอร่อยอร่อยเพื่อนๆ อันดอกแคนี่ก็ต้องเอาควรส่วนขมเพิ่นออกกันเด้อเพื่อนๆเด้อ กับประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะเด้อ ค่ะใบกะเพราแม่เจนผัด สิ้นใส่ใบดอกแคค่ะเพื่อนๆ